ถอดสมองแล้วโยนทิ้งไป พอวันนี้พลกาบอลจัดมาให้แล้วครับ ก็กล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาบอลครับโอ้โห เรียกได้ว่าสดชื่นกันเนี่ยตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวครับ เอาละครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางครับในหน้าช่องหรือในครอบครัวที่ผมวางไว้ให้ คอลเลกชันฟุตบอลเจ็ดสีคอลเลกชันไทยลีกและคอลเลกชันแดนเหนือที่ผมวางไว้ให้เนี่ยเรียกได้ว่าได้ยิ้มหวานกันอยู่ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับสำหรับในครอบครัวผมเนี่ยเอาละครับวันนี้ผมก็มีครับหกออเดิร์ฟกันเลยทีเดียวครับมาฝากพี่ๆทุกท่าน แต่ผมกล้าการันตีได้เลยครับว่าไม่สุดเท่าในครอบครัวหรอกครับเอาละครับวันนี้หกออเดิร์ฟนี้จะมีคู่ไหนบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเข้ามาฟังกันในคลิปได้เลยครับคู่แรกในค่ำคืนนี้ครับที่ผมหยิบยกมานะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างสลาเวียปรากครับเปิดบ้านพบกับทางของอาร์เซนอลต้องบอกคู่นี้ครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยเลือกไปฝั่งของอาร์เซนอลได้เลยครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลนี่ครับถือว่าทำผลงานที่ดูดีอย่างต่อเนื่องครับโดยการเก็บชัยชนะมาเก้านัดติดทุกรายการเลยทีเดียวต่างกันที่ผู้เยือนครับอย่างสลาเวียปรากเนี่ยเรียกได้ว่าผลงานในลีกเนี่ยก็พอกระทงกระแท่นและผลงานในยูฟ่าเนี่ยครับเรียกได้ว่ายังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับในสามนัดที่ผ่านมาเอาละครับกระแสเชิงลึกหรือตลาดหลักทรัพย์วันนี้เองเปิดมาให้ทีมผู้เยือนครับอย่างอาร์เซนอลเป็นต่ออยู่พอสมควรครับคู่นี้ผมยังมองว่ากระแสที่เปิดมาให้ทางของอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้แรงสักเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของอาร์เซนอลดีกว่าครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพนักเตะขุมกำลังหรือผลงานในช่วงเวลานี้และ head to head คู่นี้ครับล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลบุกไปเก็บชนะเหนือสลาเวียปรากถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของอาร์เซนอลดีกว่าครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่สองในค่ำคืนนี้ครับที่ผมหยิบยกมาก็จะเป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านพบกับทางของเรอัลมาดริดคู่นี้เรียกได้ว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ของรายการในวันนี้เลยว่าได้ครับคู่นี้ถ้าต้องเลือกนะครับผมยังแนะนำว่าให้เลือกไปทีมผู้เยือนครับอย่างเรอัลมาดริดดีกว่าไม่ก็ให้มองไปที่แดนใต้ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยผลงานในช่วงเวลานี้ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่เพิ่งกลับมาเก็บชนะได้เมื่อนัดที่แล้วแต่ผมยังมองว่าฟอร์มไม่ได้ดีขนาดนั้นที่จะสามารถเปิดบ้านและเก็บชนะจากทางของเรอัลมาดริดได้และทางของเรอัลมาดริดเองก็เรียกได้ว่าทำผลงานได้ดูดีอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับห้านัดที่ผ่านมาเองของเรอัลมาดริดเนี่ยเก็บชนะได้ทั้งหมดและกระแสเชิงลึกหรือตลาดหลักทรัพย์วันนี้ครับเปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นต่ออยู่พอสมควรคู่นี้ครับถ้าต้องเลือกนะครับผมก็ยังแนะนำอยู่ดีครับว่าให้เลือกมองไปที่ทีมผู้เยือนอย่างเรอัลมาดริดไม่ก็มองไปที่แดนใต้กันอยู่ครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่สามในค่ำคืนนี้ครับที่ผมหยิบยกมาก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้ก็ว่าได้เลยครับเป็นการพบกันระหว่างเปแอสเชครับเปิดบ้านพบกับทางของบาเยิร์นมิวนิกคู่นี้ครับถ้าต้องเลือกผมยังแนะนำครับว่าให้เลือกไปฝั่งทีมผู้เยือนครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกดีกว่าต้องบอกว่าฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างเปแอสเชในช่วงเวลาเนี่ยผลงานถือว่ามีหลุดๆรั่วๆบ้างต่างกับทีมผู้เยือนครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยที่เรียกได้ว่ารักษาผลงานดูดีอย่างต่อเนื่องเลยและกระแสเชิงลึกหรือตลาดหลักทรัพย์วันนี้ครับ เปิดมาครับให้ทีมเจ้าบ้านครับอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเป็นต่ออยู่พอสมควร คู่นี้ครับถ้าดูจากผลงานโดยรวมครับก็ต้องบอกว่าทางของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยถือว่ามีผลงานที่ดูดีกว่าไม่มากก็น้อยครับเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกดูครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่สี่ในค่ำคืนนี้ครับที่ผมหยิบยกมาก็จะเป็นการพบกันระหว่างแอตมาดริดครับเปิดบ้านพบกับทางของแชงกิลุสคู่นี้ครับถ้าต้องเลือกเนี่ยผมแนะนำให้มองไปที่แดนเหนือดีกว่าครับต้องบอกว่าผลงานของแอตมาดริดเองเนี่ยเรียกว่าเล่นในบ้านเนี่ยแทบจะออก over score แทบทุกนัดเลยทีเดียวห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยครับแอตมาดริดครับออกแดนเหนือไปถึงสี่นัดออกแดนใต้เพียงแค่นัดเดียวครับและทีมผู้เยือนครับอย่างแซงกิลุสเนี่ยเรียกได้ว่าผลงานการออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยมักจะเสียประตูแทบทุกนัดเลยทีเดียวครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยครับแซงกิลุสครับเสียประตูไปถึงสี่นัดและไม่เสียเพียงแค่นัดเดียวเพราะฉะนั้นครับผมมองว่าวันนี้แอตมาดริดครับกับทางของแชงกิลุสจะผลิตสกอร์รวมกันไปถึง over score อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเลือกไปที่แดนเหนือของทางแอตมาดริดเดียวครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนคู่ที่ห้าและคู่ที่หกในค่ำคืนนี้นะครับผมจะทิ้งไว้ให้ในใต้คอมเมนต์ถ้าถูกใจจัดขัดใจสวนก็ได้เลยครับเอาละครับก่อนจากกันไปครับพี่พี่ท่านใดครับที่มองหาแนวทางเพิ่มเติมที่มากกว่าหน้าช่องหรือผู้ที่ชอบในผลงานของผมและอยากได้แนวทางเพิ่มเติมผมขอเรียนเชิญเลยครับเข้ามาในครอบครัวของผมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นโครงการหรือ วี พี ครับผมและเหล่าเซียนในครอบครัวนะครับจะจัดให้พี่แบบเต็มระบบกันอย่างแน่นอนเพียงปัดขวาใต้โปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่เพิ่มเพื่อนและเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกับผมได้เลยครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ